สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เที่ยงคืนนาทีหนึ่งละนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อ มาม่าเกาหลีให้กับน้องฮักแพงได้กินกันนี่ทุกคนจะรู้ได้ไหมรู้ได้ไงรู้ไหมว่าที่นี่มีมาม่าเกาหลีขายด้วยนะ นี่นี่ เอาดูเอาไหนแม่แป๊บนึง ห่อซองเท่าไหร่อ่ะห่อเท่าไหร่
หกสิบบาทจ้ะ
ใส่ไข่ได้เท่าไหร่
ใส่ไข่ด้วยจ้ะ
อ๋อใส่ไข่ด้วยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโทรหาน้องสาวสุดที่รักก่อนนะครับ ดูดิทุกคนดูข้อความ นี่ เดี๋ยวไปซื้อหรือยังหนูหิวได้ยินแต่เสียงว่าแม่นไปแล้วโอ้โห แป๊บนึงนะ เอาไหน เอาไหน ฮะ อะไรนะ อันไหนนะสีไหนอะสีไหน สีส้มนี่เหรอ เอาไหนอะ สีชมพูโอเคสีชมพูนี่นะ โอเค ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน <laughs> โอเคแค่นี้แหละสวัสดี อันไหนอันนี้เผ็ดไหม
อันนี้ไม่เผ็ด เผ็ดน้อย
อันนี้เราเผ็ดไหม
นั้นเผ็ดมาก
สีดำเราเผ็ดอะไร
ดำรองลงมา
สองอัน นี่ทุกคน รสมาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีสัญจรด้วย ใส่ถ้วยให้ใช่ป่ะ ขายดีไหมครับ
วันนี้ไม่
คนกินเยอะไหมมาม่าเกาหลี
แล้วแต่ที่ไหนวัยรุ่นเยอะ ก็ขายดีที่ไหนวัยรุ่นเยอะก็ขายดี
ฮะ อ๋อ ใส่ไข่ลวกหรือไข่ต้มอุ้ยใส่ไม่ใส่ไข่ลืมไป
ไม่ใส่
เท่าไหร่เพราะว่ากินไข่ไม่ได้ลืมไป
หกสิบเหมือนเดิมจ้ะ
ไม่ลดเลยเหรอไม่เอาไข่
ไข่ปกติแถมจ้ะ
อ๋อ อันนี้ไข่ต้มหรือไข่อะไร
ไข่ทอดทอดเนย
อ๋อไข่ทอด เพราะว่าหลังเวทีสาวน้อยถือเคล็ดนะครับว่าไม่ให้อ่าไม่ไม่ไม่กินไข่หลังเวทีนะครับแต่ว่าเวลาอยู่บ้านอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย สามารถกินได้นะครับ มีอย่างอื่นให้ใส่ป่ะไม่มี เดี๋ยวขอไปดูอย่างอื่นก่อนเนาะ ที่จะมาสามารถใส่ในอ่า มาม่าเกาหลีได้ ไม้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ สิบบาทไม่ต้องจิ้มนะครับ ไม่ต้องถูกละแค่นี้ นี่เดี๋ยวเราใส่ไส้กรอกไปด้วย จะได้มีอะไรกรุบกรุบกิน ใส่นี้นะ หั่นใส่หน่อยนะ หั่นใส่ อ่าแล้ว
อันนี้จะเป็นมาม่าแบบมาม่าที่ใจดี
ผมก็ต้องไป standby อยู่บนเอาเอา
ไหนโชว์ของพี่ออสค่ะ
นี่
ต้องชนกัน
มันแห้งแล้วอ่ะรีบกินดิเดี๋ยวมันแห้ง มันจะแห้ง
ต้องชน
เผ็ดปะ
อันนั้นน่ะ เขาให้เรา
ของพี่รสคาโบนาร่าไหม
ตู้นะใครจะกิน
ถุงสีดำ เอาลองดิ
กองนั้นน่ะ
เออ
ที่ไปลงมา
อืมอันนี้เผ็ดมาก อืมกินหัวหนู อ่านี่เดี๋ยวน้ำกินไง แม่ไม่กินกุมารบ่แม่ ของกุมารเนี่ย
อืมอันนี้เผ็ดใช่
ยายกิน
การยืมสายวัดหน่อย
ไอ้กินมา
เอาเลยค่ะ
กินเลย
อะไรกินไม่เป็น ไม่สายวัดสายวัด
โอ้ย
พรุ่งนี้หลับเป็นฉากใด
แม่ ค่ะแม่
เขาเป็นฉากเดียวกันก็แม่เตะ
แม่สามค่ะมากินข้าว
เป็นฉากพระธิดาเตะ
มากินข้าวพอได้จะเกิดกูมากินนี่ยังดอก
เอาแบบเอาแบบถ่ายหน้าปกอ่ะแบบเอาเอาเส้นขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเคี้ยว
เรียนไปเขาห้องน้ำหัวกันมา
จุ๊บอ่า
นี่ละแนวมันเลิศ
อร่อย
โอ้ยหนูเผ็ด
เรียนไปเขาห้องน้ำหนางานบุญ
อันนี้เผ็ด
หนูก็ไปพูดล่ะ เนี่ยพี่ออตัวหนู
ปวดท้องเนี่ย
พี่จำไม่ได้
ปวดฟังจะขึ้นช่องทุ่งนี่ไหม พักในเหมือนเราจะได้บู
วันนี้เขาก็ลืมแต่ถุงดำมาใส่ขยะเนาะ
ยูเต้นกับมีเราอยู่บ่
เอา
แม่ไปเอา
อย่าให้ลืมซื้อกันเด้อ
รีวิว มาม่าเกาหลีสัญจร
ได้อร่อย อร่อยค่ะเพราะว่าพี่ออยเป็นคนซื้อให้
บอกว่าฉันจะไม่เก็บตังค์เธอ
เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
แม่เอาเงินให้พี่ออยเนี่ยเจ็ดสิบบาท
เรียกรถออก ได้ค่าคอนเทนต์แล้วนะ
แม่ค่ะหนูกินคำนี้เสร็จหนูก็จะไม่กินอีกเลย
ดีจังเลยเย้จะได้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว เอามาสิเร็ว นิ่งเงียบ
หนูโอนให้ เดี๋ยวหนูโอนให้
โอ้ยซื้อมาให้จ้าซื้อมาให้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้เป็นน้ำแดง ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวไปขอน้ำแข็งเขา
นี่กินไหม
กินป่ะ
แจก
มาม่าเกาหลีอันนี้รสเผ็ดนะ
ใครทำมา
ซื้อ
จากไหนมาเดี๋ยวเดินไปซื้อก็ได้
ไม่ไม่กินลองกินก่อน ข้างหน้าเลยตรงหน้าประตูเลยเดินไปแล้วก็เจอเลย กินเลยกินเลย
กินเดี๋ยวจะกิน ที่มาหาน้ำแข็งให้หน่อยแก้วหนึ่งดิ
พอรู้ว่าข้างแพงยังไงกินไม่หมด ใช่ไหม กินหมดปะ คุยกินเลย กินเลย
น้ำแข็งใส่นี่ก่อน
แล้วพี่กินของกระแพงกันเนี่ย
ไม่หนูจะกินหมด ถ้าพี่ออยจะไม่ได้กิน
รู้ว่าทำไมถึงไม่กิน ร้อนท้อง ร้อน
ห้องห้อง ห้องห้อง
กลัวท้องเสีย
มันอร่อยค่ะแต่ก่อนหนูก็กิน หนูอ่ะต้องเก็บเงินเด้เก็บเงินแล้วก็ย่างของเซเว่นเพื่อหาข้าวโบนันล่า สองละห้าสิบสองบาทหรือ
โอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับ
แม่ติ๋มกินมาม่าแล้วค่ะ
ออกจากไหนลูก
แม่มา ราคาค่ะแม่
จากสาม
ค่ะ
เออ
อีโดนบ่ค่ะ
พร้อม พร้อมจากอีแม่เลย
อีโดนบ่ค่ะ
ฮะ
อีกโดนปะค่ะ
จากนี่แล้วก็ง้อง้อแล้วก็เฮ้า
โอเคแค่นี้แค่นี้ครับอ่าขอบคุณสนับผู้สนับสนุนเลยครับ
ขอบคุณพี่ออนนะคะ ที่ซื้อมาม่าเกาหลีให้หนู แม่ที่ขอเราไปค่ะ แล้วก็
เครียดป่ะเครียดป่ะ
ไม่เครียดแล้วค่ะ ไม่เครียดแล้ว แล้วก็ฝากติดตามช่อง ดีเลิศประเสริฐศรีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ